เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่อง HengSKATER นะครับผมก็จะมาสอนท่า backside กันนะครับผม
Okay.
ทำไม
นี่
ปีกปี
มา ท่า backside ก็คืออะไรก็คือท่าตรงข้ามกับ frontside นะครับถ้า backside คืออะไรก็คือด้านตรงข้ามกับ frontside นะครับ frontside จะบิดไปด้านหลังใช่ไหมครับบิดงี้
Okay.
งี้ อย่างนี้แล้วก็ ปึ๊บแต่ถ้า backside ก็คือการ แบบไปด้านหน้าหมุน ไปด้านหน้านะครับ แบบหมุนแบบเนี้ย ซึ่งมันจะยากกว่า frontside นะครับ นั่นแหละ frontside มันจะครบรอบง่ายกว่า backside ครับเพราะว่าถ้า backside แบบคนเริ่มแรกๆก็จะเป็นแบบ ตากล้องเนี่ยครับไปดูตากล้องเล่นกันเลย
ไม่เกี่ยว
ไปดูตากล้องเล่นกันเลย
กูไม่เกี่ยวกูเล่นไม่เป็น
นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับมันจะไม่ครบรอบอย่างเงี้ยไม่ก็ครึ่งรอบครับ
Nope.
นั่นแหละ
ไม่เป็น
การวางเท้านะครับ ก็คือ ให้เราวางแบบ เนี้ยแบบ kickflip นะครับ แล้วเท้าหน้าก็จะแบบ ถ้ามันจะให้แบบหมุนครบรอบง่ายๆ ก็คือวางแบบ เนี้ย แบบกวักอะกวักเงี้ยกวัก กวัก กวักแล้วก็แบบบิดตัวไปนู่นนะครับคนที่จะเล่นแบบ late ก็คือ เราจะต้อง แบบไม่ครบรอบใช่ไหมถึงจะไม่ครบรอบเราก็ late กลับมาได้ เดี๋ยวมาดู backside ปกติก่อน
Okay.
แบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ backside แบบ late จะเป็นอย่างนี้ ครับเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ late ก็แบบ เดี๋ยวก็คือเป็นแบบนี้นะครับ แบบปุ๊บไม่ครบรอบแล้วก็ late นี้ครับ นั่นแหละ แบบถ้าฝึกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ครบรอบนะแล้วก็ late ยากด้วยเพราะมันกัดจังหวะไม่ได้ นั่นแหละก็ให้ทุกคนแบบฝึกบ่อยๆอ่ะแบบฝึกบ่อยๆจริงๆอ่ะ นั่นแหละ ถ้า backside ก็ ถามว่าง่ายไหมก็คือสำหรับผมผมว่ายากนะกว่าจะฝึกได้ นั่นแหละกว่าจะฝึกได้ก็ฝึก นั่นแหละ ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ พูดวนทำไมวะ ก็
เราไม่ได้ช่วยเต็บ
ใจเย็นครับพี่
คลิปไป เชื่อมาในตัวเอง
ไม่เชื่อ
แขนหักไงครับนะครับ โอเค ยืดเลย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไปแล้วบ๊ายบาย